อายุเจ็ดสิบปีค่ะ
โอ้
พี่เป็นอดีตพยาบาลที่โรคนะคะ เป็นโรคมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเข้าไปเรียนเนี่ยเป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ทานยามาตลอดนะคะ ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดอะนะคะ แล้วพอมาทำงานพยาบาลเนี่ยมันก็ต้องอดนอนใช่ไหมคะ ตั้งแต่เรียนมาเลยแหละนะ ใครเขานอนกันเราก็ต้องเดินทั้งคืนอะนะคะ เสร็จแล้วมันก็เลยมันก็เลยติดมาเป็นว่าเราก็เป็นภูมิแพ้หนักขึ้นนะคะ แล้วก็ได้อีกโรคหนึ่งก็คือเวียนหัวบ้านหมุนนะคะ เป็นตั้งแต่อายุสามสิบนะคะ แล้วก็มันก็เป็นมาตลอดเราก็กินยาเนาะ อยู่โรงพยาบาลเราก็กินยาฟรีนี่เนาะ เลือกยาก็ได้ด้วยอ่ะ กินไปกินมามันก็ไม่เห็นดีขึ้นนะคะ แล้วก็จนกระทั่งมาทำงานอายุห้าสิบ มาถึงห้าสิบพี่ก็เป็นภูมิแพ้มากมายอ่ะนะคะ แล้วก็มีปวดเข่าเหมือนกันนะ เป็นปวดเข่าอยู่ แล้วก็พี่ก็เลยแบบนึกว่าอยู่กับอยู่กับกรุงเทพเนี่ยเราแพ้เยอะแล้ว เราไปอยู่ป่าดีกว่าเนาะ ก็เลย early ออกไปแล้วก็ไปทำไปทำรีสอร์ทอยู่กับเพื่อนที่ไซโยกนะคะ นึกว่าเราอยู่กับธรรมชาติเราชอบปลูกต้นไม้นี่เนาะ เราไปทำงานแบบนี้เราก็น่าจะดีขึ้น แต่ปรากฏว่าไม่ดีขึ้นหรอกค่ะ งานมันก็เครียดเนาะ แล้วเราก็เพิ่มโรคอีกนะ มันก็ต้องอดหลับอดนอนเหมือนกันนะนะคะ แล้วก็ปรากฏว่ามาเป็นเวียนหัวบ้านหมุนก็เป็นมากขึ้นเนาะ ปวดเข่าก็ปวดปวดหลัง นิ้วล็อกนะคะ แล้วก็ปวดในหัวกะโหลกนะ แบบนอนไม่หลับอะไรเงี้ยนะ แล้วที่ที่หนักที่สุดคือขับรถหลับ ขับไปหลับไปประจำเลย เดี๋ยวลงข้างทาง เดี๋ยวชนนู่นชนนี่นะ เพราะว่ามันเหมือนเราอดนอนเรื้อรังมานะคะ แล้วพอเราขึ้นขับรถแล้วก็ได้แอร์มาอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะง่วงอ่ะ แป๊บเดียวก็วูบละ ไปต่างจังหวัดหรือขับไปในเมืองเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเสียบหน้าเซเว่นละ หลับนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปทำคนอื่นเขาเดือดร้อนเนาะ นั่นแหละ แล้วก็พี่ก็เลยมาคิดดูว่ากินยามาเนาะ วันละสิบกว่าเม็ด มันก็ไม่เห็นดีขึ้น เวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยจากที่นานๆเป็นทีนะ ก็เป็นถี่ขึ้นทุกเดือนนะคะ ก็เลยคิดว่ากินยามากๆ เดี๋ยวเราจะต้องฟอกไตนะคะ ก็เลยหาทางหยุดยา แต่ก็มันก็หยุดไม่ได้นะ เราก็ยังต้องกินอยู่อะ เสร็จแล้วก็ไปหาอาหารเสริมมากินเนาะ กินตั้งหลายอย่างก็ทำท่าจะดี แต่แล้วมันก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จนกระทั่งมาเจอโปรแทนดิมเนี่ยนะคะ ตอนที่ตอนที่มาอยู่ที่สระแก้วนะ จะย้ายจากจากไซโยกมาอยู่สระแก้ว หลานชายเขาชวนให้มาอยู่เนาะ แล้วมาดูแลพี่สาวด้วย เออ แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าหลานชายเขาซื้อมา ซื้อซื้อซื้อไอ้ขวดสีน้ำเงินเนี่ยสามขวดมาให้แม่เขากิน พี่ก็เอ๊ะอะไร ก็ถามเขากินอะไร เขาบอกว่าลูกชายซื้อมาให้ เขาบอกว่า เออแม่เพื่อนเนี่ยเคยนอนแบบนะไม่เคยลุก กินตัวเนี้ยแล้วเดินได้ เขาก็เลยอยากให้แม่เขาแข็งแรงนะ เพราะแม่เขาเนี่ยเบาหวานความดันหัวใจตายไปหมดนะคะ เขาก็เอาเนี่ยลูกซื้อมาแพงด้วยนะ ต้องกิน ห้าพันเจ็ดร้อย ตอนนั้นเนาะ แต่เขาซื้อมาหก หกพัน ฝากเพื่อนซื้อ <laughs> เพื่อนเอากำไรหน่อยนึงนะ เสร็จแล้วปรากฏว่า เออ พอเสร็จแล้วเขาเขาเอามากินพี่ก็พี่ก็สงสัย คือเราอยากได้อยู่แล้วเนาะ เราอยากอยากรู้จักว่ามีอะไรที่มันดีๆอ่ะเนาะ เราก็อยากกินบ้างอ่ะนะคะ ก็เลยโทรไปถามหลาน เขาก็บอกว่ามีเอกสารเอกสารไม่มีแต่มีคลิปสองคลิปก็เดี๋ยวเขาส่งมาให้แล้วก็ส่งมาพี่ก็รีบเปิดคลิปดูเลยนะพอมาฟังดูตอนนั้นเฮ้ยดรซันนี่เรารู้จักเนาะแล้วก็ฟังตั้งใจฟังแต่ดรซันนี่พูดตอนนั้นนะยังไม่พูดมันเหมือนตอนนี้เนาะพูดแล้วฟังแล้วก็ง่วงนอนนะง่วงนอนเออรู้รู้เรื่องนะเข้าใจเพราะว่ามันจะมีศัพท์ใหม่ๆนะแล้วพี่เป็นพยาบาลก็พอเข้าใจนะแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่กระจ่างก็ไปฟังของคุณน็อตเฮ้ยคุณพ่อคุณน็อตพูดมันกว่าเอาฟังคุณน็อตก่อนเนาะฟังคุณน็อตฟังกลับไปกลับมาสองคนเนี่ยครั้งละสามครั้งสี่ครั้งอ่ะจนพอเข้าใจเนาะก็โทรกลับมาหาพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตาพี่พี่สาวพี่หมีอ่ะเขาเคยเล่าให้ฟังว่าพี่หมีเนี่ยกลับมาจากอินเดียเนาะแก่แก่นะพี่หมีเนี่ยตัวอ้วนแล้วแก่มากว่าพี่หมีเนี่ยเขากินแล้วเขาดีขึ้นนะแล้วก็แล้วก็ตอนเนี้ยน้องหมีอ่ะไม่ไปไม่ไปอินเดียละอยู่อยู่อยู่ประเทศไทยแล้วทำตัวเนี้ยพี่ก็ปิดหูไม่ฟังเลยเนาะปิดหูไม่ฟังเลยเพราะว่าอาหารเสริมก็เหมือนกันแหละเนาะแต่ปรากฏว่าพอพอพอได้คลิปอันนี้มาก็ส่งไปพี่ตุ๊กตาดูเนี่ยดรซันนี่ทำเนี่ยตัวเนี้ยใช้ตัวใช่ใช่ไหมใช้ตัวเดียวกันไหมเขาบอกตัวเดียวกันพี่ก็เลยบอกเออพี่สมัครแล้วก็ให้น้องหมีเนี่ยพามาบริษัทหน่อยน้องหมีเขาก็ดีใจเนาะพามาพอมาก็ดรซันนี่ก็พูดให้ฟังพูดให้ฟังพี่ก็ฟังได้จำได้เนาะมันลดอนุมูลอิสระได้หนึ่งล้านใช่ไหมแล้วมันเป็นตัวแรกของโลกที่ไม่มีไม่มีคู่แข่งนะคะแล้วก็มันแผนอะก็ยังเป็นแบบยังยังเป็นยังไม่เป็นยังยังยังเป็น Blue Ocean อะนะคะเพราะฉะนั้นมันน่าสนใจแต่ที่ดีที่สุดคือเราอยากแข็งแรงอะนะคะพี่ก็เลยกินไปพอกินไปได้สองอาทิตย์นะคะกินไปสองอาทิตย์ปรากฏว่าเฮ้ยเราเป็นเคยเป็นตะคริวกลางคืนทุกคืนมันหายนะไม่เป็นแล้วแล้วพี่เนี่ยเป็นคนอาบน้ำเย็นไม่ได้เลยแดดร้อนๆเนี่ยก็ต้องอาบน้ำอุ่นไม่งั้นเล็บเท้าจะเขียวนะคะเออทีนี้แล้วมันอ่านแบบมันเป็นแบบอะไรเหมือนเหมือนตาพานที่โบราณเขาเรียกตาพานมันหนาวสั่นนะคะแล้วเสร็จแล้วพอหลังจากที่หลังจากนั้นอีกสองเดือนผมที่เคยร่วงเวลาสระแล้วไปจุกที่ที่ที่ช่องน้ำไหลเนาะก็หายไปเนาะมีเหลือน้อยลงก็เอ๊ะเรากวาดไม่หมดใช่ไหมอะไรเงี้ยนะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่หรอกพอต่อไปอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยเออมันไม่ร่วงเลยก็เลยไปถามพี่สาวนะคะไปถามพี่สาวดูว่าเฮ้ยทำไมผมมันไม่ร่วงหรือเปล่าพี่สาวบอกใช่เขาปกติเขาตื่นมาจากหมอนเนี่ยนะบนหมอนจะเต็มเลยเป็นเป็นเป็นผมร่วงนะคะเขาก็น้อยลงเหมือนกันเออก็ดีใจนะคะแล้วก็พอต่อไปเนี่ยพี่กินมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยพี่ทิ้งยาได้ทีละโรคนะคะที่เป็นเป็นอยู่นะทีละโรคแล้วก็แล้วจนกระทั่งกินมาปีกว่าๆนะทุกโรคหายหมดเลยแล้วปัจจุบันนี้ไม่ได้กินยาเลยนะคะแล้วเวียนหัวบ้านหมุนเนี่ยนะหายสนิทนะคะเป็นพยาบาลมาห้าสิบกว่าปีเนาะไม่เคยเห็นคนไข้ที่กินยาแล้วหายโรคนี้นะคะเวียนหัวบ้านหมุนไม่ว่าจะน้ำในหูไม่สมดุลหรือว่าแคลเซียมหลุดอะไรเงี้ยไม่มีใครเคยหายกินยาก็กินยาหนักขึ้นทุกวันแต่ของพี่หายแล้วค่ะนะคะแล้วหายมาสองปีแล้วนะหายมาสองปีเต็มๆแล้วนะคะไม่เป็นอีก เลย แล้วก็ขับรถก็ไม่หลับแล้วนะคะ ขับจากสระแก้วไปกาญจนบุรี ไม่หลับเลยเจ็ดชั่วโมง
โอ้
นะคะ เนี่ยวันนี้นะก็เพิ่งกลับมาจากหัวหินนะคะ ขับมาแต่เช้ามารับคุณต้อม แล้วก็พารับน้องนี่น้องเทียนมา แล้วก็มาที่เนี่ยค่ะนะคะ แล้วก็เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนี่ไปเช็คสุขภาพเนาะไปตรวจเลือดมา ปกติหมดทุกตัวเลย ไตดีที่สุดไขมันก็ไม่สูงนะคะ คุณหมอถามคุณป้า อายุเจ็ดสิบแล้ว ทำไมผลผลเลือดดีมากๆเลยคุณป้าดูแลตัวเองดีนะ อยากได้ยาอะไรไหมครับ หมออยากสั่งยาไงพี่ก็บอกคุณหมอพี่น่ะกลัวยาไอ้ป้าน่ะกลัวยาที่สุดเลยเนาะขอบคุณหมอมากนะไปละ